ครับผม สวัสดีครับ พรานน้อยร้อยเอ็ดครับผม มื้อนี้มาเลาะหาหมายยิงปลาครับผม นี่ครับ หมาย เดี๋ยวเฮาขึ้นไปเบิ่งข้างบนพุ้นเนาะครับ ปีที่แล้วก็ยิงได้ปลาโดอยู่ข้างบนครับ สภาพเนี่ยครับ เป็นอ่างเก็บน้ำครับผม เป็นครับ สภาพหมายครับผม ทางทุลักทุเลครับผม ปีแล้วมาแถวนี้ข้าวเพิ่นงามเนาะครับ ข้าวนาปังเขาเจ้าครับผม ปีนี้เฮาก็เฮ็ดครับผม เรื่องหม่องที่ผมขึ้นเนาะ ว่าสิมีหม่องยิงบ่ มื้อนี้มาเลาะเบิ่งหมายซื่อครับผม นี่ครับ นี่ครับ ปีที่แล้วแปน นี่ฮกเบิดเลยครับ ปีนี้ฮกเบิดเลยครับ ปีที่แล้วแปนเลยครับแถวนี้ จั่งใดสิมีหม่องยิง สภาพหมายเป็นจั่งซี้ล่ะครับ อันนี้เพิ่นมาเฮ็ดเถียงนาไว้ครับ บ่รู้ว่าเพิ่นสิให้ยิงบ่ <laughs> น่าจะมีปลาคือเก่าอยู่ดอกครับ ไฟไหม้บ่ได้จูดไฟเนาะ บ่ได้มาปีเดียว น้ำท่วมท่วมหมดเลยครับแถวนี้ที่นั่นแปลนหมดครับ ที่นี่มีแต่ เดี๋ยว คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ เพราะว่า มาเบิ่งหมายครับผมว่า หมายสิเป็นจั่งใดสิเป็นคือเก่าบ่แต่ว่าหมายก็บ่คือเก่าครับผม หมายหก ไปครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม พี่น้องมาเบิ่งหมายยิงปลาครับผม ครับ สภาพไม้ไม้หนึ่งแถวนี้ครับผม ไม้น่ะลงเบ็ดครับผม ลงเบ็ดตีเบ็ด ทางบ่ดีปานใดครับผมหลักที่ครับ สภาพไม้ครับผม ไม้นี่บ่ทันเคยมายิงครับผมแต่ว่า น่าจะมีปลาแล้วกันเฮามาลงเบ็ด ไปครับไปเบิ่งข้างในพุ่นนี่ครับผม ไม้ปลาบัวครับผม มันมีต้นไม้ขึ้นครับผม เหมือนไม่ค่อยดีครับผม นะครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ยิงปลาอยู่ครับ แถวนี้บ่มีต้นไม้ขึ้นครับ ฝั่งทางพุ้นมีครับ ต้องเอาบันได หรือว่าเฮ็ดนั่งร้านมาขึ้นครับผม มันสิได้ยิง สภาพครับผม สภาพหมาย นี่ครับ เฮาขี่รถมาแต่ทางพุ้นครับผม อันนี้เป็นหนอง มันสิยาวขึ้นมาแต่พุ้นครับ มาจด มาฮอดนี่ครับผม ข้างบนก็จะมีอีกครับผม เลยสะพานไปสิเป็นอีกหนองหนึ่งครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งครับผม หาหม่องขึ้นยิงไว้เลยเหรอครับ นะครับ เป็นถนนผ่านมานี่ครับผม นี่เป็นอีกหนองหนึ่ง ผมลาไปก่อนครับ